ในช่วงท้ายจริงๆเรามี
โอเค
เขาเอิ้นไว้อย่างถ้าแม่บอกว่าคลิปวิดีโอคงจะโบราณแม่ เขาเรียกว่า VTR VTR เรามี VTR สำหรับในช่วงวันเกิดของน้องนุกนะคะทุกท่านที่อยู่ตรงนี้หลายท่านที่มีส่วนร่วมที่อยู่บน VTR นี้ด้วยเดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ
โอ้ย
ขอเสียงด้วยค่ะ
นั่งดูเฉยๆ อ๋อ
หนูหันกลับมาสิลูกหนูหันกลับมาสิค่ะ
อันนี้กลุ่มแรกเลย เซอร์ไพรส์วันเกิดเราเร็วมากเลย
ชูเค้กขึ้นค่ะ น่ารักจังเลย แค่นี้ ก็สุขใจ
นกนก นก
ไป ลงลง ไปไปก่อนไป ยังไม่อีกยังไม่อีก ยังไม่อีกก่อน โอเค ดีมากกอง ติดติดติด หนึ่งสอง โอ้ครับ
อันนี้คือ คำอวยพรจากพี่ FC พลังเงียบครับ
จริงเหรอวะ
ใช่ครับ 21 ตุลาคม
โอ้ย
21 ตุลาคม 2566 ปีทองของนุกปีนี้
ครับ
ขอให้นุกมีความสุขในทุกๆวัน นุกเป็นนุกที่ไม่เคยหยุดพัฒนา เป็นน้ำที่ไม่เคยเต็มแก้ว รับฟังทุกคำติชม อ่อนน้อม ถ่อมตน รักษาสิ่งนี้ไว้ เรียนรู้และพัฒนาต่อไปนะครับคนเก่ง ขอบคุณที่เป็นพลังวิเศษ ขอบคุณที่ทำให้มีรอยยิ้มในทุกๆวัน ทุกๆการเดินทางของนุก จะมีพี่ คอย support เสมอครับ ทุกๆการเดินทางของนุกจะมีพี่แม่ป้าน้าอา ครอบครัว
กลัวไม่มีแล้วนี่
คอย support เสมอครับ
ครับไป
จากพี่ FC พลังเงียบครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนเป่านะฮะ ก่อนเป่า เดี๋ยวนุกขอเรียกน้องชายนุกอีกคนหนึ่งมาได้ไหม จริงๆมันเป็นวันเกิดของเขาเมื่อวาน จริงมันเป็นวันเกิดเขาเมื่อวานแต่ว่าเราจะร้องเพลงวันเกิดอวยพรแต่ว่าเราเล่นจนยาวเลย เดี๋ยวให้น้องมันมาร่วมวันเกิดด้วยแล้วกัน
ขอเชิญน้องเต้ยน้องเต้ยน้องเต้ยมาน้องเต้ยน้องเต้ยเต้ยเต้ย
มา น้องเต้ยเต้ยเต้ยมาเต้ยมา เต้ยมา
<laughs> บอลมาบอลมา
อันนี้มาไอบอลมา ยืนข้างพี่ไปก็ได้ยืนตรงนั้นก็ได้ Happy Birthday อีกสักรอบหนึ่งแล้วเป่าเทียนพร้อมกันเหมือนฉลองวันเกิดให้กับน้องบอลด้วย อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Birthday Happy สุขสันต์วันเกิดน้องบอลแล้วก็สุขสันต์วันเกิดในเดือนเกิดของนุ๊กธนดลครับผมปีนี้ขอให้เป็นปีที่เฮงๆและเป็นปีที่มีความสุขมากๆนะครับขอให้ทุกคน
ครับ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขภาพคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เฮงๆร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับขอให้เป็นที่รักของทุกๆคนขอให้เป็น เขาเรียกไม่รู้เหมือนกันขอให้เป็นที่รักของพี่ๆแล้วก็ขอให้ สุขภาพนี่แข็งแรงออกกำลังกายบ่อยๆครับอย่ากินเหล้ากินเบียร์เยอะครับ
ครับ
โอเคครับ Happy birthday to
To you
โอเค
Happy birthday นุ๊กธนดล
เป่าเค้ก
เป่ากันเลย1 2แล้วก็น้องบอล
Happy birthday
1อ้าวถ่ายรูปก่อน
เอาสูเป่าเทียนก่อนจ้า
เป่ากันบ่เอ้ยให้มันถ่ายเนี่ยให้มันถ่ายเนี่ยเอามันถ่ายก่อนนั่นดับไปของกู
เอาเตี้ย
เดี๋ยวมันถ่ายเนี่ยมันเพราะมันมีรูปวนเนี่ย มา เอามา ไปมาไปมาฉลองวันเกิดพร้อมกันเลยบอลเฮา เย่มึงเอาไปกลางนี่มึงเอาไปกลางนี่จับสองมือนี่ เฮ้ โอเค1 2 3บอลบอลบอลทั้งหมด
ขอกินท้องเลยบอ มันเป็นแสบเขาเตี้ย โอเค189 ปอนด์ที่มาบรรจุในวันนี้ครับ
2893ตัวตรง สลับหน้าสลับหลังบนหน้าบนหลังสลับกันเข้าไปเลยครับ